ก็ขอสวัสดีนักเรียน ในระดับชั้นป.6 ทุกคนทุกห้อง วันนี้อากาศก็ หนาวหนาว ก็น่าจะหนาวกันทั่วบ้านทั่วเมืองนักเรียน แต่หนาวอย่างไรก็ยังไงเราก็ต้องมาเรียน หนังสือแบบออนไลน์เรียนอยู่บ้านแบบสบายๆนอนห่มผ้าเรียนก็ได้ นะ แต่ว่า ขอให้มีความตั้งใจ ตั้งใจ แล้วก็ดูฟังเน้นให้ฟังเพราะว่า ถ้าจะให้ดูบางทีนักเรียนอาจจะไม่ค่อยดู ในจอในสไลด์ที่ให้นักเรียนได้ดูเนื่องจากว่าอาจจะตัวหนังสือมันจะเล็กไป แต่อย่างไรก็ขอให้นักเรียนได้ฟัง เนื้อหาใบงานใบความรู้ที่จะได้ ถ่ายทอดให้นักเรียนได้รับฟัง เมื่อนักเรียนได้ ทำได้อ่านได้ฟัง ใบความรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนท้ายๆนักเรียนก็จะได้ไปทำแบบ ทดสอบกันนะครับ เอามาเริ่มเลยนะครับว่า วันนี้เราจะได้มาเรียน เรื่องอะไรครับ ก็เรื่องเดิมๆนะครับเคยเรียนอยู่ในห้องอยู่แล้วนะเรื่องใบความรู้ถือว่าเป็นใบความรู้ที่1ในเรื่องของการ สถาปนาอาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์ นักเรียนเคย เรียนมาแล้วนะครับเรื่อง อาณาจักร จากนี้ การสถาปนา ใครเป็นคนสถาปนา เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้มาดูไล่ไปตามลำดับนะครับ มาดู ข้อที่1ไปเลยนะครับการสถาปนา การสถาปนา เนี่ยการสถาปนา อาณาจักรรัตนโกสินทร์ ในช่วง ก่อนที่จะมีอาณาจักรรัตนโกสินทร์ ถามนักเรียนว่าใครเป็น อาณาจักรปกครองอาณาจักรก่อนอาณาจักรรัตนโกสินทร์ คือใคร บางคนก็ตอบไม่ได้นะแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเรียนมาแล้วในตอนสมัยอยู่ป.5 ก็น่าจะจำได้นะหลายๆคนจำได้ นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้องค์ได้ปกครองอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับก่อนที่จะ รัชกาลที่1หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระองค์ได้ย้ายนะครับเมืองหลวงมาตั้งที่ กรุงฝั่งพระนครหรือกรุงรัตนโกสินทร์ ก็มาดูนะครับ ในช่วงปลายสมัยรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 นะครับ 325เนี่ย เกิดการจลาจลในกรุงธนบุรี ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในขณะนั้นพระองค์ได้ลงดำรงตำแหน่งนะนักเรียนนะเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก นะหรือนามเดิมของท่านก็คือนายทองด้วงเห็นไหมนายทองด้วง ดูต่อไป เอามาดูต่อไปนะครับ ทำไมไม่ไป รอสักครู่รอสักครู่แหมติดค้างมีปัญหานิดเล็กน้อยทางเทคนิคมาต่อกันนะครับ ดูหน้าที่2หน้าที่2ดูหน้า2นะครับดูหน้าที่2ภายหลัง นี่คือหมายความว่า หลังจากที่ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกพระองค์ได้เลิกทัพ ตอนนั้นพระองค์ได้ไปสู้กับพวกอาณาจักรกัมพูชาอยู่ นะครับแล้วพระองค์ก็ได้ ยกทัพกลับมานะครับยกทัพมาปราบกบฏนี่เห็นไหมปราบกบฏหรือปราบพวกที่จลาจลในพระนครในกรุงธนบุรี เมื่อปราบเสร็จแล้วพวกพระคุณนางน้อยใหญ่นะก็ได้พากันทำอะไรครับอ่อนน้อมยอมสวามิภักดิ์เรียกร้องให้แก้ไขวิกฤตการณ์ นะครับบ้านเมืองเนี่ยพร้อมกันนั้นก็ได้อัญเชิญให้พระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินสืบทอดกันมานะ เมื่อวันที่ไหร่เนี่ย วันที่6เมษายน 2325นะ2325อีกแล้วนะครับวันที่6เมษายนเขาเรียกว่าวันจักรีนะรัชกาลที่1แห่งราชวงศ์จักรีขณะนั้นมีพระชนมายุได้เท่าไหร่ครับ46พรรษา แต่ต่อมาในรัชกาลที่9นะครับก็ได้ถวายพระนามใหม่ให้พระองค์ท่านว่าพระบาท สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับแล้วก็ทางราชการก็ได้กำหนดให้วันที่6เมษายนของทุกปีนะเป็นวันจักรี เพื่ออะไรเพื่อระลึกนึกถึงวันแห่งการสถาปนาราชวงศ์จักรีนั่นเองนักเรียนนะ ดูสไลด์ต่อไปนะครับมาดูสไลด์ต่อไป เมื่อพระองค์ได้เสด็จ ขึ้นครองราชสมบัติแล้วนะ พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ได้ทรงโปรดให้ทำอะไรครับก็ให้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี มาตั้งฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งตรงกันข้ามกับราชธานีเดิมนั่นแหละไม่ได้ย้ายไปไกล โดยมีสาเหตุแห่งการย้ายราชธานีนะครับดูนะครับเนื้อหาต่อไปนะครับสาเหตุที่ย้าย เมื่อรัชกาลที่1พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ได้ย้ายนะครับสาเหตุนักเรียนมาดูนะครับสาเหตุในการย้ายกรุงธนบุรี ทำไม มันไม่เหมาะสมกับการเป็นราชธานีทำไมกรุงธนบุรีไม่เหมาะสมกับการเป็นราชธานีเสือสาเหตุ นะครับมาดูนะครับสาเหตุมันมีเหตุผลดังต่อไปนี้ซึ่งก็จะเป็นข้อข้อขอให้นักเรียนได้ดูนะครับเป็นข้อข้อว่าข้อที่1เนี่ย มีประชากรตั้งถิ่นฐานเพิ่มขึ้นถ้าขยายเมืองออกไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ก็จะไม่เหมาะสมใช่ไหมไม่เหมาะสม แก่การปกป้องบ้านเมืองเพราะเมืองมีลักษณะเป็นเมืองอะไรครับเนี่ยเมืองอกแตก คือมีแม่น้ำไหลผ่าน อะไรครับไหลผ่านเมืองทำให้ปกป้องกันข้าศึกได้ยากและไม่สามารถที่ขยายเมืองออกไปได้อีกนะมันไม่สามารถขยายออกไป มาดูข้อที่2สาเหตุที่ไม่เหมาะสม พระราชวังเดิมแห่งกรุงธนบุรีเนี่ยมีอาณาเขตเขาบอกว่าคับแคบ ถูกขนาบด้วยวัดทั้งสองวัดมีวัดอะไรบ้างมีวัดอรุณหรือวัดแจ้งนะครับหรือวัดท้ายตลาดหรือวัดโลโมลีโลกยาราม จึงไม่สามารถขยายเขตพระราชวังออกไปได้นะครับอันนี้ก็คือทั้งวัดทั้งวังทั้งวัดสองวัดเนี่ยขนาบข้างกรุงธนบุรีไว้ ประเด็นที่3ก็ว่าฝั่งที่ตั้งแห่งกรุงธนบุรีเดิมอยู่บนไหลท้องคุ้งแม่น้ำทำให้ตลิ่งถูกกัดเซาะพังทลายอยู่ตลอดเวลาจึงไม่เหมาะแก่การสร้างอาคารหรือถาวรวัตถุใดๆไว้ริมฝั่งแม่น้ำ นี่คือเป็นเหตุนะครับสาเหตุที่กรุงธนบุรีไม่เหมาะสมกับการเป็นราชธานีนักเรียนมาดูภาพเลยเห็นไหม ภาพแล้วฝั่งไหนบางคนดูไม่ออกนะครับฝั่งไหนเป็นฝั่งพระนครฝั่งไหนเป็นฝั่งธนบุรีนี่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นฝั่ง เนี่ยที่ลูกศรชี้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นฝั่งไหนครับเนี่ย ฝั่งพระนครนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวัดพระแก้วใช่ไหมในท้องสนามหลวงนี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวัดโพวัดพระเชตุพนเนี่ยแถวๆเนี้ย นะไว้พื้นที่นะครับสามารถที่ขยายเมืองออกไปได้เยอะแยะในกรุงธนบุรีไอ้กรุงรัตนโกสินทร์ส่วนตรงนี้เนี่ยเห็นไหมนักเรียนดูนะครับฝั่งนี้อีกฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ก็เป็นกรุงธนบุรีนะครับธนบุรีหรือกรุงพระเจ้าตากนั่นเองเนี่ยพอรัชกาลที่1พระองค์ได้ ขึ้นครองราชย์แล้วพระองค์ก็ได้ย้ายนะครับย้ายฝั่งนี้ฝั่งตะวันตกเนี่ยมาฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งกรุงเทพมหานครหรืออาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันเนี่ยเห็นไหม ได้ดูภาพนี้ไปแล้วนะครับต่อไป มาดูต่อไปนะครับ ประเด็นที่3นะหรือข้อที่3นะครับทำไมจึงเลือกกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีมาดูเหตุผลที่พระองค์ได้เลือกนะครับที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีเนี่ยมาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยามาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องจากมีเหตุผลดังนี้นะนักเรียนนะเหตุผลก็คือ1ทำเลที่ตั้งเหมาะสมเห็นไหมทำเลที่ตั้งเหมาะสมทำเลที่ตั้งเหมาะสมมีแม่น้ำล้อมรอบเหมาะแก่การป้องกันข้าศึกได้ ประเด็นที่ 2 บริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยามีลักษณะเป็นทุ่งโล่งตามที่ได้ชี้ลูกศรให้ดูเมื่อกี้นะครับทุ่งโล่งสามารถขยายเมืองออกไปได้กว้างมีพื้นที่ว่างในการขยายอาณาเขตในอนาคตได้นะประเด็นที่ 3 พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานเพราะมันเป็นที่ราบลุ่มนะพอเป็นที่ราบก็สามารถที่จะตั้งเอามาสรุปนะครับมาดูสรุปนะครับสาเหตุในการย้ายราชธานีนักเรียนมาดูนะครับสาเหตุในการย้ายอันนี้ฝั่งธนบุรีอันนี้ฝั่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้าง มาดู เห็นไหม ฝั่งกรุงธนบุรีนะครับสาเหตุย้ายเพราะอะไรครับมาดูอันที่หนึ่งนี่สรุปแล้วนะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกลางเรียกว่าเมืองอกแตกนะครับเรียกว่าเมืองอกแตกทำให้ข้าศึกนะเขาโจมตีได้ง่ายการที่2ก็พระราชวังเดิมคับแคบยากที่จะขยายเพราะมีวัดขนาดอยู่2วัดคือวัดอรุณกับวัดโมลีนะครับประเด็นที่3ก็ ที่ตั้งกรุงธนบุรีมีแม่น้ำเซาะตลิ่งพังทลายอยู่ตลอดเวลานี่คือสาเหตุการย้ายนะครับพอย้ายมาแล้วเป็นไงฝั่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเป็นยังไงบ้างบอกว่าทำเลที่ตั้งหนึ่งเลยครับทะเลที่ตั้งมีแม่น้ำล้อมรอบเหมาะในการป้องกันข้าศึกได้ ประเด็นที่2มีพื้นที่ว่างว่างไงครับว่างในการขยายอาณาเขตในอนาคตนะมีพื้นที่ว่างเยอะ ประเด็นต่อมาก็คือ พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานนี่คือสาเหตุนะครับเห็นไหมสาเหตุแห่งการย้ายราชธานีไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง เอามาดูประเด็นต่อมานะครับประการที่4ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ไล่เป็นข้อๆนะครับข้อที่1ก็เป็นอะไร มาดูนะครับมาดูเป็นข้อๆไปนะครับข้อที่1ก็เป็นศูนย์กลางทางการค้ากรุงรัตนโกสินทร์มีที่ตั้งไม่ไกลจากปากแม่น้ำมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านมาดูนะครับเมืองลงสู่ทะเลอ่าวไทยทำให้การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมีความสะดวก นะครับรวมไปถึงทำเลที่ตั้งในเส้นทางการค้าระหว่างจีนกับอินเดียจึงเป็นศูนย์กลางการค้านะครับทำให้ได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆและนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับอาณาจักรได้เห็นไหมดูในภาพเห็นไหมเนี่ยนักเรียนดูภาพมันอยู่ริมแม่น้ำก็สามารถที่จะ ค้าขายกับต่างประเทศหรือต่างชาติได้ มาดูแผ่นต่อไปนะครับสไลด์ต่อไปมาดูประเด็นที่2บอกว่ามีที่ตั้งในทางยุทธศาสตร์เหมาะสม นะเหมาะสมคือตำบลบางกอกซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีแม่น้ำเป็นกำแพงเกือบครึ่งเมืองนะเกือบครึ่งแม่น้ำ นะเป็นกำแพงเกือบครึ่งเมือง ส่วนด้านที่ตะวันออกของเมืองก็เป็นที่ราบลุ่มทะเลตมนะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับน้ำท่วมเป็นเวลานานในฤดูน้ำหลากก็เป็นด่านที่ป้องกันข้าศึกได้อย่างดีนะครับการก่อสร้างเมืองก็สามารถสร้างกำแพงเมืองล้อมรอบได้อย่างแข็งแรงนะมีป้อมปราการโดยรอบนอกกำแพงมีเมือง มีการขุดคูนะครับขุดคูเมืองเนี่ยเป็นแนวป้องกันข้าศึกนะครับอีกทั้งมีบริเวณโดยรอบพระนครเป็นที่ราบซึ่งสามารถขยายเมืองออกไปได้เรื่อยๆนะนี่คือฝั่งกรุงเทพมหานครหรือฝั่งพระนครนั่นเองครับ ประเด็นที่3มาดูประเด็นที่3บอกว่า พระปรีชาสามารถของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงมีพระปรีชาสามารถ ในด้านการทำสงครามมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีครั้นมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เมื่อพม่าเห็นไหม ยกถึงเขาเรียกว่าพระองค์เนี่ยได้ทำสงครามเก้าทัพได้ ยกทัพไปตีพวกพม่า นะก็จะพวกพม่าหวังเข้าไปโจมตีเพื่อไม่ให้ไทยได้ตั้งตัวได้นะพระองค์และพระราชอนุชานะครับคือสมเด็จพระ บวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเนี่ยกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ก็ได้ส่งยกทัพไปป้องกัน นอกพระนครมิให้กองทัพข้าศึกนะครับยกเข้ามาประชิดพระนครได้ทำให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย มีความมั่นคงเป็นราชธานีของไทย สืบมาจนกระทั่งปัจจุบันเห็นไหมเนี่ยยุคแรกๆจะมีการทำสงครามเก้าทัพเห็นไหมกับพวกพม่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับประเด็นต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับสไลด์สุดท้ายแล้วสรุปให้นักเรียนได้ฟังนะประเด็นสุดท้ายก็เป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำเกษตรพื้นที่ฝั่งตะวันออกเห็นไหมฝั่งตะวันออกจำให้ดีนะนักเรียนนะอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ของแม่น้ำเจ้าพระยามีดิน และน้ำอุดมสมบูรณ์สามารถทำการเกษตรเพาะปลูกได้ดีทำให้เกษตรกรรมเนี่ยเจริญก้าวหน้า อ้าว ก็เป็นอันว่า นักเรียนได้เห็นสไลด์ที่ได้นำเสนอนักเรียนได้ฟังได้ฟังนะครับส่วนใหญ่นักเรียนก็จะได้ฟังไปเรื่อยๆก็จะได้เกิดความรู้ว่าเราเรียนในสาระประวัติศาสตร์ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเรียนการเรียนออนไลน์ก็ตามแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะครับถ้าเราตั้งใจนะถ้าเราไม่ไปสนใจอย่างอื่นนะครับสนใจในรายวิชานั้นๆที่คุณครูได้นำความรู้มาให้กับนักเรียนนะครับซึ่งก็นักเรียนหลายคนก็มีความสนใจอยู่แล้วนะก็วันนี้ก็ได้สรุปให้นักเรียนได้ฟังว่าการสถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์ไล่มาตั้งแต่ใครเป็นคน สถาปนานะครับแล้วสถาปนาที่ไหนแล้วเมื่อไหร่อย่างเนี้ยนักเรียนก็คงจะจำเนื้อหาได้เพื่อจะไปทำแบบทดสอบในโอกาสต่อไปนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ฟังคลิปวิดีโอชุดนี้จบแล้วนะครับเราๆประมาณเกือบ15 นาทีประมาณนี้นะครับต่อจากนี้ก็นักเรียนก็จะได้ทำแบบทดสอบนะครับซึ่งก็จะได้เอาไปให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบใน Google Form ในโอกาสต่อไปนะครับก็ขอให้นักเรียนได้ทำด้วยความตั้งใจนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็ขอให้นักเรียนได้ส่ง แบบทดสอบใน Google Form นะครับส่งมาเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะ ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ